เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตีฆ้องร้องข่าวนะคะแหมพอเข้าถึงเดือนเมษายนแล้วนะคะรู้สึกว่าร้อนมากจนอยากจะเล่นน้ำซะแล้วนะคะ
ค่ะ เตรียมเลยพี่ปังเตรียมชุดนะคะชุดไทยเสื้อคอกระเช้าแล้วก็ผ้าโจงกระเบน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวต้องขอถามแหล่งที่ไปช็อปซะหน่อยเดี๋ยวขอตามไปบ้างนะคะ
เตรียมจริงๆ นะคะต้องบอกว่าในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ค่ะหน่วยงานต่างๆนะคะก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะทางสำนักงานเขตต่างๆในกรุงเทพมหานครเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะโดยล่าสุดค่ะต้องบอกว่าที่เราได้ข้อมูลมานะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทางเขตคันนายาวน้องลูกน้ำท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตค่ะนางสาวพวงรัตน์เบญญากุลค่ะท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมงานของ
ค่ะอืม อืม
MetroTV ว่าเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปี 2558 นี้นะคะทางเขตเนี่ยได้ร่วมกับสภาวัฒนธรรมเขตคันนายาวค่ะกำหนดจัดงานสืบสานประเพณีไทยสงกรานต์ไฉไรณ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คันนายาว
โอ้โฮ
ไม่ธรรมดานะชื่อเขาเก๋ไก๋มากนะคะเขาบอกว่ามีการจัดงานที่บริเวณด้านหน้าสวนสยามค่ะในวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
9 เมษายนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะน้องลูกน้ำ
อืมค่ะ
โดยมีร้านค้ากิจกรรมต่างๆมากมายที่สำคัญนะพลาดไม่ได้ในเรื่องของสรงน้ำพระเนี่ยเขามีมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะนอกจากนี้ก็มีกิจกรรมที่ทำให้พี่น้องประชาชนไปร่วมงานเนี่ยมีความสุขนะคะก็เป็นในเรื่องของมีนักร้องนักแสดงต่างๆนานาเนี่ยมาโชว์กันบนเวทีด้วยนะคะมีการประกวดเทพีสงกรานต์เขตคันนายาวด้วยประกวดคู่ครองรักคันนายาว
อืม โอ้ ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม โอ้
อันนี้เก๋
รักกันแบบยาวๆนะคะ
นะคะจึงขอเชิญชวนประชาชนค่ะร่วมงานที่เขตคันนายาวได้นะคะสืบสานประเพณีไทยสงกรานต์ไฉไรณคันนายาวค่ะตามวันและเวลาที่เราให้ไปเลยนะ
อืม นะคะก็ไปกันได้นะคะใครใกล้เขตนี้หรือไม่ใกล้แต่อยากจะไปดูคู่รักที่เขารักกันแบบยาวๆไปขอเคล็ดลับไปได้ที่งานนี้เลย
ไปกันได้นะคะ
นะคะเห็นว่าเขามีคอนเสิร์ตที่น่าสนใจมากเลยมีทั้งคุณแช่มแช่มรำใช่ไหมคะมีคณะก๊อปปี้โชว์อันนี้ก็สนุกมากจากตี
ใช่แล้ว ค่ะ
10ซะด้วยนะคะ
นะคะภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้จะเห็นว่าเป็นภาพบรรยากาศเก่าๆสักนิดนึงในเรื่องของนำรถน้ำรถเนี่ยเอาน้ำขึ้นรถใช่ไหมแล้วก็มีการสาดกันนะคะต้องเน้นย้ำแบบนี้ว่าพื้นที่หลากหลายเส้นทางในกรุงเทพมหานครนะคะไม่มีการอนุญาตให้ทำแบบนี้ได้นะคะต้องมีการตรวจสอบกันสักนิดนึงจะเล่นอะไรจะได้ไม่ผิดกฎไม่ผิดกติกาของเขา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ นะคะ อืม ใช่ค่ะนะคะโดยเฉพาะการนำโอ่งนำถังน้ำขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับสาดกันไปสาดกันมาคือเข้าใจว่ามันสนุกในวัยหนึ่งเราก็เคยชอบที่จะสนุกแบบนี้ยอมรับแต่ว่าพอเรามาเห็นข่าวที่บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกตามสื่อนะคะบางคน่โดนโอ่งทับบาดเจ็บนะคะบางคนเนี่ยลื่นตกจากรถกระบะเสียชีวิตก็มีนะคะหรือแม้กระทั่งรถกระบะคือพอสนุกไงเอาน้ำฉีดกันบ้างสาดกันบ้างก็พยายามไล่ล่าเพื่อจะเป็นผู้ชนะนะคะใครจะสาดใครก่อนแล้วก็หนีกัน
นะคะ นะ เคยนะ นะ ใช ค่ะ นะคะ อะไรแบบนี้คือขับแซงกันอะไรแบบนี้อันตรายนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเรามาประมวลกันสักนิดหนึ่งไหมคะว่าสงกรานต์ในกรุงเทพมหานครมีที่ไหนบ้างนะที่เด็ดๆดังๆแน่นอนค่ะว่าสนามหลวง
ยิ่งอันตรายนะคะถนนลื่นๆดีค่ะ ดีค่ะ ถูกต้อง
เป็นประเพณีโบราณที่เขาจะมีการนำพระพุทธสิหิงค์นะคะไปให้ประชาชนนะได้ร่วมกันสรงน้ำแล้วก็สักการะด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะเมื่อปีที่แล้วก็มีโอกาสนะคะที่ได้ไปส่งน้ำพระเหมือนกันพระพุทธสิหิงค์นะคะรู้สึกว่าเสริมความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะ
โอ้ดีจังเลย ค่ะเฮงทั้งปีเลย
ใช่ยิงยาวไปที่ตอกข้าวสารต่อพอกลางวันแล้วก็แบบเปลี่ยนอารมณ์มาแนวสนุกสนานนะคะ
นะคะนอกจากนี้นะคะก็มีที่สีลมด้วยนะคะเขามีการจัดงานในวันที่
ใช่ค่ะ
12 ถึง 14 นะคะซึ่งกรุงเทพมหานครเองก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานร่วมกับภาคีเครือข่ายนะคะมีการดูแลในเรื่องของความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยนะคะนอกจากนี้ที่ข้าวสารถนนข้าวสารเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามระมัดระวังในเรื่องของการใช้แป้งการแต่งตัวโป๊การแต่งตัวเปลือยนะคะอันนี้ต้องสำคัญมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ พลาดไม่ได้เลยใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพื่อความปลอดภัยของสาวๆเองนะคะก็จะได้เล่นกันสนุกด้วยแป้งไม่เข้าตาเคืองตาไม่ต้องตาแดงหลังสงกรานต์จบอะไรแบบนี้นะคะและก่อนที่จะถึงสงกรานต์ช่วงที่ถนนหวังว่าจะโล่งๆในส่วนของใครที่อยู่กรุงเทพไปดูถนนช่วงนี้กันก่อนดีกว่าวันพฤหัสบดีนะคะจุดไหนถนนหนทางรถราติดขัดหรือเปล่านะคะไปติดตามเกาะติดสถานการณ์จราจรกันที่จุดแรกของเราในวันนี้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราขอภาพจาก CCTV มาแล้วนะคะ
ค่ะ จุดแรกของเราในวันนี้นะคะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะบริเวณเสาชิงช้าของเรานี่เองนะคะถ้าเราดูจากภาพต้องบอกว่าการจราจรค่อนข้างที่จะหนาแน่นคับคั่งพอสมควรนะคะแม้จะมีการปล่อยสัญญาณไฟเขียวนะคะให้รถผ่านไปได้แต่ถ้าดูอีกมุมหนึ่งของกล้องน้องลูกน้ำแหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถติดกระนาวเลยนะแม้จะมีการปล่อยสัญญาณไฟเขียวแล้วในตอนนี้นะคะต้องบอกว่าในช่วงนี้ค่ะเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนดินสอถนนเส้นทางเชื่อมโยงต่อเนื่องนะคะน่าจะติดขัดแล้วก็มีปริมาณรถมากจากงานกาชาดของเรานั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามใครที่จะมาในโซนกรุงเทพชั้นในค่ะขอให้มีการวางแผนการเดินทางสักนิดหนึ่งนะคะใช้รถสาธารณะหรือว่าขึ้นรถต่อเรือตามการรณรงค์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยดีที่สุดเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาบนท้องถนนมากนักนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ นะคะ ค่ะ นั่นแหละนะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาหาที่จอดรถด้วยนะคะ
ก็ นั่นแหละค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะงานกาชาดเนี่ยเขามีกันไปจนถึงวันที่
ใช่ค่ะ
7 นะคะก็เน้นย้ำกันสักนิดหนึ่งในเรื่องของการปิดถนนในบริเวณกรุงเทพชั้นในในบางเส้นทางในบางจุด
ค่ะ
คือบริเวณที่มีการจัดงานกาชาดนั่นเองนะคะอันนี้ก็เน้นย้ำกันสักนิดนึงใครที่จะมาซื้อของทำบุญย่านเสาชิงช้าช่วงนี้ก็ยังมากันได้นะคะมีปริมาณรถมากแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีอยู่ภาพรวมที่เราเห็นในขณะนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ
นะคะต่อเนื่องกันไป
ก็จะมีรอสัญญาณนิดนึงนะคะ
ค่ะต่อเนื่องกันไปที่พาหุรัตน์กันบ้างน้องลูกน้ำ
ค่ะ อีกจุดหนึ่งใกล้ๆกันนะคะไปดูย่านพาหุรัตน์กันบ้างนะคะว่าสภาพการจราจรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อีกจุดหนึ่ง ค่ะ
จากที่หน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครมูฟไปณจุดนี้เลยค่ะพาหุรัตน์ค่ะ
ค่ะ พาหุรัตน์ที่เราเห็นในขณะนี้นะคะรถที่จะมุ่งหน้าไปยังสะพานนะคะที่
สะพานพุทธใช่ไหมคะ
สะพานพุทธค่ะไปยังปากคลองตลาดใครจะไปซื้อดอกไม้นะให้คนรักกันตอนนี้ก็ยังเคลื่อนตัวกันได้ดีอยู่นะคะในฝั่งกลับกันค่ะรถที่มาจากสะพานพุทธผ่านหน้าเพาะช่างนะคะก็ยังมีปริมาณรถน้อยยังใช้การได้ดีอยู่ในบริเวณแยกพาหุรัตน์ในขณะนี้นะคะอย่างไรก็ตามในเส้นทางนี้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่จะติดในช่วงตอนค่ำๆเย็นๆนะคะ
อืม ใช่ค่ะเย็นๆหน่อยนะคะ
ตอนนี้การจราจรก็ถือว่ายังใช้การได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดสำหรับพาหุรัตน์นะคะ
อืม ใช่ค่ะยังไม่เข้าสู่ช่วงเลิกงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่ายังค่อนข้างจะโล่งสบายอยู่สำหรับพาหุรัตน์เดี๋ยวไปต่อกันที่อีกหนึ่งจุดเลยนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งจุดเราไปแถวแถวราชเทวีบ้างราชเทวีเนี่ยก็เป็นจุดศูนย์กลางจุดหนึ่งใช่ไหมคะจะมุ่งหน้าเข้าสู่ปทุมวันก็ได้นะคะหรือจะย้อนกลับสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิณจุดนี้เลยซ้ายมือนี่ก็จะมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ใช่ไหมคะ
แม่ ไฮไลท์นะ ค่ะ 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 ถ้า ไปยัง ค่ะถ้าเราดูภาพจากที่เราเห็นในขณะนี้นะคะซ้ายมือจอภาพของคุณผู้ชมนะคะรถที่จะมุ่งหน้าไปยังสยามนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ยังถือว่าใช้การได้ดีอยู่นะคะมีการปล่อยสัญญาณไฟเขียวตอนนี้ก็ยังเคลื่อนตัวกันได้ดีอยู่นะคะก็ส่วนฝั่งตรงข้ามค่ะก็เป็นรถที่จะมุ่งหน้าไปยังอนุสาวรีย์ชัยนั่นเองนะคะตอนนี้ก็มีการติดสัญญาณไฟแดงอยู่นะคะอย่างไรก็ตามบริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นจุดเข้าเมืองจุดพีคของเราเหมือนกันนะใครที่จะไปสยามไปช้อปปิ้งช่วงนี้แม้จะปิดเทอมค่ะแต่น้องๆหนูๆค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ค่ะ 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 อืมค่ะ ใช่ค่ะ อืมใช่นะคะ อืม ค่ะ อืม เรียนพิเศษนะคะ <chuckles> ใช่ค่ะ
มาส่งมาเรียนพิเศษนะคะก็คงจะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางกันสักนิดหนึ่งสำหรับบริเวณที่ใครที่จะพามายังบริเวณแยกราชเทวีตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใครอยากไปเร็วๆเชิญชั้น2นู่นเลยนะคะ <chuckles> ขึ้น BTS ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่านะคะ
ใช่ค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะอย่างที่บอกไปนะคะเป็นจุดศูนย์กลางก็ว่าได้นะคะมุ่งหน้าไปสยามสแควร์จะมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกฟากฝั่งหนึ่งก็ได้
ค่ะ ค่ะต่อเนื่องไปอีกสักหนึ่งจุดนะคะคือบริเวณประตูน้ำกันบ้างค่ะ
ไปต่อกันที่ ใช่ค่ะ อืมค่ะ ในส่วนของประตูน้ำนะคะ
นะคะสำหรับประตูน้ำที่เราดูในขณะนี้รถนะคะที่มุ่งหน้าวิ่งพุ่งชนเราเหมือนวิ่งพุ่งชนเราที่หน้าจอนะคะก็น่าจะเป็นรถที่จะไปยังบริเวณเซ็นทรัลนะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม
ก็ยังไปราชประสงค์นั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าการจราจรยังไม่มีปัญหาแต่อย่างใดทั้งนี้เป็นบัสเลนด้วยนะคะสำหรับเลนนี้ส่วนรถที่มีการติดสัญญาณไฟแล้วก็เตรียมจะเลี้ยวขวาก็จะเป็นรถที่จะไปเส้นเพชรบุรีนะคะก็อย่างไรก็ตามก็มีการติดสัญญาณไฟแดงอยู่นะคะจึงเลี้ยวขวาไม่ได้ขณะที่รถที่มุ่งหน้าตรงไปเนี่ยก็จะไปสามเหลี่ยมดินแดงได้นะคะก็เป็นเส้นทางต่อเนื่องที่ใครจะไปสามเหลี่ยมดินแดงแล้วก็ตรงไปหักขวานิดนึงก็จะออกวิภาวดีรังสิตได้หรือว่าถ้าไปซ้ายนะคะเจอสามเหลี่ยมดินแดงแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองนะคะ
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โดยรวมในขณะนี้ปริมาณรถมากแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาติดสะสมจนขั้นไม่สามารถระบายรถได้นะคะโดยภาพรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นเสาชิงช้าพาหุรัตน์ราชเทวีประตูน้ำนะคะยังถือว่าใช้การได้ดีอยู่นะคะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ
อืม นะคะ
BMA Live Traffic นะคะมาใช้งานได้แบบฟรีๆนะตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่อยากจะให้คุณภาพชีวิตของคนกรุงค่ะดีไม่แพ้เมืองอื่นๆในโลกเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบสภาพการจราจรแบบสดๆได้ผ่านนี่เลยหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
หรือแท็บเล็ตก็ได้นะคะแล้วจะค้นพบว่าพอดาวน์โหลดแอปนี้ปุ๊บทำไมเดินทางง่ายขึ้นจังเลย
ชีวิตง่ายเลยทีเดียวนะคะต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามวันนี้ค่ะดิฉันกิติยาบุญเจริญค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ดิฉันปัจจรีสวนสินพงศ์ค่ะอย่าลืมนะคะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรวันนี้เราสองคนลากันก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ